ตอนนี้ ไม่ต้องทำอะไร
โอ้นั่งดีไปโต๊ะหมวดต้าเนี่ย
มันใช่เท่าไหร่นะ
น่านั่งน่านั่ง
96445
เดี๋ยวว่าจะเดินได้ถ้าหัวหน้าอยู่จะได้เดินบ่อยสักนิดนึง
เขาบอกว่าถ้าเราระบุตัวนี้ลงมาแค่ 36945แต่ว่าเขาบอกว่าถ้า36945คือ ก็ได้
เสื้อโปโลห้องสีเหลืองสีแดงตอนไหนเนี่ยหมวดขมล
ลงตัวพอดีเป็น
เสื้อโปโลสีเหลืองเนี่ย
ตัดใจแค่มตบไม่ได้ เขาเข้าใจว่าถ้าน้องรู้ยอดมตบลงไปเลยมันจะรู้ว่า
เสื้อโปโลสีเหลืองนี่แหละ
ให้มันรวมเป็น945
ดูว่านั่นแจกไงเสื้อ จะซื้อเสื้ออะไรให้เราคนเนี่ย
ไปตัด
ถูกมาก
36945 มันจะจบเลย เนี่ยมันจะรวมตัวเป็น96
เสื้อไหนสวยวะ
เพราะว่า27,000ที่ได้รับมาใหม่ เขาก็อยู่มทบอยู่แล้ว ใช่นี่มา
คนเราก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า
ทุกอย่างได้หมดแล้วแหละ
ไล่ยอกรจริงก็มีอยู่34คนเองนะไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ตัวนี้ ลงไว้ไปเลย ลงหมดยอดจริง ให้ลบออกให้มันเหลือ ว่าจะได้ให้เขาลบของเพราะว่า2อยู่แล้ว
ก็คือเขาจะไม่รวมตรงนี้ เขาจะไม่รวม27,000
เพราะว่า
แล้วยอดรวมนี้เหลือแค่9 9 5เอาง่าย
59
ไปดูซิออกแบบเสื้อ
ไม่เสร็จลุก
เสร็จไม่เสร็จก็ต้องลุกสั่งแล้วตชดเหรอตชดขอร้อง โอ้สัน ไปกับป้า
ไม่ได้ ผมบอกพื้นที่เลยนะครับ ประชุมเรากลับมาอีกวันเดียว
เราใช้มทบจริงๆแล้ว
ประชุมเราหาโมงเนี่ย
เอาโมงแรงเดี๋ยว
หาโมงแรง
มึงมีเบียร์กินนะ
มันไม่หยิบที่เรา แต่ว่า
เฮ้ยเราไปกินคุ้มไปสีท้องหมดแล้ว
จัดวันนี้คุ้มไป มันเลยว่า ลงไปเท่าไหร่ก็ได้ ใช้แล้วไอ้27200เนี่ยมทบอยู่แล้ว พี่ก็เลยว่า ได้ ถ้างั้นเราต้องโยกทั้งหมดเลยที่เหลือ
ไปแล้ว
ถ้างั้นเราต้องโยกทั้งหมด
Google
น้ำมันเรา
ชุดสวย
ใช้ไปแล้ว844 เหลือแค่ 12,000 030 เราก็เอายอดนี้ทั้งหมด
เออ
แล้วก็บวกแค่
ทำไม เธอ สั่งมา
นี่หมายถึงว่าตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่12,000ทีนี้เราใช้ไปตัดไปแล้วตะบุญจ่ายแล้วเนี่ย84,000ไง มันก็เลยเหลืออยู่แค่12,000เราจะเอามาเพิ่มให้มทบ242ก็จะเป็น
อืม
บวก
เฮ้ย น้องทำงาน
เท่ากับ53ใช่ไหม
อืม
53ซึ่งอันเดิมมันบวกกันแล้วมันได้8 ถ้าโต ไม่มทบ513 บวกขึ้นมาอีก ตอนนี้เราใช้ไปแล้วเนาะ
แค่นี้แหละครับ แอบมานั่งโต๊ะน้องซื่อๆ